ตัวไหนครับ
เพชรพญาไทแสงมรกตครับ
วันนี้ชกพิกัด
ร้อยสามสิบ
มาสอบเกินไป
จุดสองครับ
จุดสองนะก็สบายสบาย
ครับ
หนังนี้คุมมากี่โลครับ
สามโลกว่า
สามโลกว่านะถือว่าต่ำสุดยัง
ครับ
ก็นิดๆนะเราซ้อมอยู่ไหน
ครับ แสงมรกตครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ก็มีสุขชัยเล็กพวกบิลดินอะไรครับ
ครับผมวันนี้เจอกับใครเนี่ย
เจอชาตินั้นครับ
เจอกับชาตินันเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคยเจอดูเทปดูฟอร์มมายัง
น่าดูดูแล้ว
เป็นไงเขามีอะไรบ้างน่ากลัว
ก็มีหมัดเตะขา
อ่าเราจะวางเกมวางแผนไงดีเจอมวยบู๊แบบนี้
ก็เรื่อยๆไป
ฝีมือ
เรื่อยๆก่อน
นะครับล่าสุดชกที่ไหนมาครับ
ออตก
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
ชนะใครมานะ
ลูกนิมิตครับ
เออวันนั้นเอาถอนแค้นพี่เขาได้
ครับ
แล้ววันนี้ แจ้งเกิดต่อเนื่อง
ก็ ต่อเนื่องครับ
ต่อเนื่องนะครับอายุอะไรครับ
ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดแล้ว
คนจังหวัด
ซีเกต
นะ
ซีสเกตครับ
ศรีสะเกษนะไปปล่อยกิโล
หกสิบสาม
พื้นเพเราเป็นมวยลาย
ก็ครบเครื่อง
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับขวา
สูงร้อย
ร้อยหกสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบสี่
นะ <laughs> เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ก็เยอะอยู่ครับเยอะ
เป็นร้อยนะ
ครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ครับก็ฝากพี่น้องชาวที่คนช่วยเชียร์ด้วย
ครับผม
เต็มที่นะ
ขอบคุณครับนับต้นหน่อยครับ ชื่อ
ชื่อชาติอนันต์ครับสจจอยปราจีนครับ
ครับผม ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามสิบปอนด์ครับ
เป็นไงมาสอบเท่าไหร่
เกินอยู่จุดห้าครับ
จุดห้าน้ำหนักนี้คุมมากี่โล
เอ่อสามสี่โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยอันสุขุมวิทครับ
ครูบามือซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีพวกพี่เพชรสุขุมวิทพี่เพชรทองหล่อ
ครับ อ่าไฟนี้เก็บตัวมากี่วัน
ก็เดือนกว่า
เดือนหนึ่งกว่านะช่วงหลังเราไปชกวันมากี่ไฟท์
ๆสองไฟต์ครับ
สองไฟท์นะโอ้แล้ววันนี้กลับมาห้ายก
ครับ
จะเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ก็ยังเหมือนเดิมครับ
ยังเหมือนเดิมนะนะครับผมวันนี้เจอกับ
เจอกับเพชรพญาไทครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับเปิดเกมเข้าหา
ตามสไตล์นะ นะครับเดินลุยเลย
ครับ
นะครับผมอ่ะอายุแล้วครับ
อายุยี่สิบปีครับ
คนจังหวัด
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยๆหกสิบสองหกสิบสามครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวย จังหวะสองด้วยครับ
อ่าก็แล้วแต่จังหวะนะ
ต้น ครับแล้วแต่ว่าจะได้เป็นตั้งรับหรือเดินได้หมด
จะ อ่าก็ได้หมดนะ
ครับ
เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ประมาณร้อยไฟต์ได้ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้อง ทางบ้านแล้วก็แฟน คลับที่ตามเชียร์ครับเต็มที่ครับวันนี้
อืมเต็มที่นะ
ครับผม
ไปปล่อยเท่าไหร่นะ
หกสิบสองหกสิบสาม
หกสองสามนะโอเคขอบคุณครับ